สวัสดีครับ ลุงมีอีสานอยู่กรุงครับผม เดี๋ยวสิมาวันป่าช่วง ตอนบ่ายได้อพี่น้อง นี่ครับ อยู่กับทนายเฮา ครับผม มาลุ้นด้วยกันครับว่าสิมันว่าพี่น้อง
บอกอยู่กับลุงตีไม่ได้
ลุ้นกันต่อครับพี่น้อง สิคือบ่นี่พี่น้องนี่ครับ
เป็นอะไรวะ แขนไม่ผูกเลย
โอ้หมุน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 ลูกพี่
มันไม่เข้าป่ะเฮ้ยมันรวยแล้วมันไม่เข้านะยาว ระวังมันออกนะ
เนี่ยอยู่อยู่อยู่อุ้ย
ไม่มันอยู่อยู่จะมันไม่เข้า
อุ้ยตัวเริ่มเลย
ยาวไม่เข้า
เข้าแล้วเข้าแล้ว เข้าแล้วครับพี่น้องได้เอาพี่น้องเร็ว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 โอ้ย
ไม่เข้า
นี่ครับผม
เข้า
เกือบบ่ได้
นิดเดียวอะมัน
นี่ครับผม เอากันได้พี่น้องวัดตัวนี้ อ๋อนี่ครับผม ตัวบักเอฟเลยพี่น้อง นี่ครับผม โอ้ย โอ้ทนายโชว์ให้ พี่น้องเราชมหน่อย โอ้ยครับพี่น้องครับ
เย้
เอากันได้ครับผม
นี่
อ่านี่ครับตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเอา
ไป
เรียบร้อย นี่ครับ ได้แล้วครับหนึ่งแต้มครับพี่น้องครับ เกือบบ่ได้ครับเมื่อกี้นี่ เกือบเฝ้าอีกคือเก่าพี่น้อง
ขึ้นในน้ำปุ๊บว่าแดดอย่างนี้
โอ้ยพี่แดดพี่น้องครับ
คือผักเจ้านี่เหี่ยวหมดแล้ว
แดดนี่สุดยอดเลยพี่น้องแดดมื้อนี้ แดดเปรียงๆเลยครับ
ไม่ใช่สี่สิบเลย
อ่านี่ครับผม
ไม่เอา แดดอย่างนี้ไม่ใช่สี่สิบองศาหรอกว่ามั้ง
แดดแห้งครับ
มีหนีเดี๋ยวเผื่อปลาขึ้น
เห็นปะ สงสัยครับ
เป็นตาอยู่
อ๋อครับพี่น้องครับมาลุ้นครับพันเดือนครับพี่น้องครับ ผลว่าไฟขึ้นอยู่พี่น้องว่าจิ หมานบายปลายังครับ
แม่น
อ่าไม่แมนว่าพี่น้องครับลุ้นกันครับผม
อยู่บ่เนาะนู่นนู่นเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอ้ย เห็นแล้วครับเห็นแล้ว
รวยแล้ว
โอ้อยู่ครับอยู่ อยู่พี่น้องอยู่
อุ้ยปลารุ่นนี้มันคือบ่เขาโอกว่า
ตัวใหญ่บ่
ฮะ
ตัวใหญ่แห้งบ่
โอ้บ่ใหญ่
โอ้ครับพี่น้องครับ
รุ่นรุ่น รุ่นรุ่นที่ไทย
เจอแล้วทนายได้แล้ว
โอ้โหยังไม่ได้เอาขึ้นเลย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไม่ยังไม่ได้เอาขึ้นเราได้แล้ว
เออ
เดี๋ยวต้องให้มัน ชั่วก่อน
เฮ้ย มันมันไม่เข้าทบอีกแล้ว
เอ้ยดีครับผม
ไม่ถ้ามันเข้าก็ได้ไงถ้ามันไม่เข้า
โอ้ยพี่น้อง
วิ่ง
มันมันไม่เข้าทบนะ
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่ ตัวใหญ่บ่
อ
อุ้ย
้ย
อุ้ยตัวใหญ่ อู้รุ่นนี้มีเนี่ย
อืมได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
มีเนี่ยตัวใหญ่เลยพี่น้อง
ได้แล้วได้แล้วโอ้ย
นี่ครับผม ว้านี่ครับ เอ้ยเดี๋ยวผมไปไปมาที่นี่ไป ไม่ตกน้ำก่อน โอ้ย ครับผม ไงบ่
เออ
ซ้ำกันบ่ไงกว่า
หน้าหน้าตัวนี้แหลมกว่าน่า
ว้านี่ครับผมบักใหญ่ๆเลยพี่น้องครับ
น่าจะใหญ่ จะจะใส่
อุ้ยนี่ครับผม
สรุปสรุปแล้วคนละคนละสีไหมอันนี้ผมสีเหลือง
เออมันเหลืองแต่ว่าของเจ้ามันหน้าตู้ นี่หน้าแหลม
ของไอ้ของพันเดือนใหญ่ใหญ่กว่าเลย
สีขาว ซูซี
สุเสียนบ่
เออ
อ๋อครับผมเดี๋ยวนะครับ
เรียบร้อยสองแต้ม
สองแต้มนะครับผม
เดี๋ยวปล่อยน้ำให้เก็บ นัดกัน ฮะ
ครับผม
สู้แดดเอาไว้
ได้สองตัวครับ พันเดือนได้ตัวหนึ่งครับ ทนายอันเดียอีกตัวหนึ่งครับเป็นสองตัวครับพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเย็นก่อนเดี๋ยวค่อย
อ๋อนี่ครับพี่น้องครับ จะได้เพิ่มอีกป่ะครับตัวหนึ่งตัวที่สามมาสั่น คือเหยียบแท้พี่น้อง โอ้ได้เยอะครับผมตัวน้อยครับพี่น้องครับ เจอกระจิ๋วครับเจอกระจิ๋ว ถือว่ามันคือเก่าครับพี่น้อง เออนี่ครับผม เอาเอาจะนี้ เอาครับผม ตัวที่สามครับพี่น้องครับโอ้พี่น้อง
ปลดเลยปลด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  ปลดเลย พอสิ
อ๋อ ครับผมตกเปเลยพี่น้อง
เข้าตายแหง
เออ
เอ๊ะ
อ่าพี่น้อง สามตัวครับ ใส่สวยๆคือเก่าครับพี่น้อง ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไปสำนี้เด้อพี่น้อง เมื่อกี้พันเดือนได้ตัวหนึ่งกับทนายเฮาได้อีกตัวหนึ่งครับเป็นสองตัวครับ ปลาดุกตัวใหญ่งามๆครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไว้สำนี้เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ